ทำอะไรคะ น้องทำอะไรคะ กำลังดื้อ โอ้โห ว่าทิ้งอะ ทิ้งแป้งแม่ ไม่เอาค่ะ จะเอาลงมาทำไม รองเท้า จะเล่นรองเท้าทำไม ทำไมน้ำลายไหลอะลูก กัสเบล อันนี้คือเด็ก 11 เดือนแล้วค่ะ อันนี้คือเด็ก 11 เดือนแล้วนะ ไหนไหน ใคร ใคร อุ้ย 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 ดื้อแล้วค่ะ ดูขา ดูขาเขา ดูเท้าเขา ดูเท้าเขา โอ้โห โอ้โห จะเอาอะไรอ่ะนั่นน่ะ มีอะไร โอ้โห ถ้าหงายหลังทำไงเนี่ย ดู ดู ดูเท้า โอ้โห มันไม่มีอะไรอะลูก เอากระจกหนู อันนี้ นี่ อ่ะ นี่ อ่ะ ไม่มีอะไรแล้ว มันก็กระจกหนูนั่นแหละ เอ้า เอาดิ กัสเบล เมื่อไหร่จะนอน ไม่ง่วงนอนแล้วเหรอ ขาก็ไม่แข็งแรง ไม่อยากจะยืน ดู ขนาดยังเดินไม่ได้นะเนี่ย เดินได้จะขนาดไหนเนี่ย เดินได้จะขนาดไหน แกะ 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 มันจะทาแป้งอะลูก เอาเก็บไว้ เก่งมาก กว่าจะนอนนะเนี่ย ความซนนี้